โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
วันเกิดเขาคือสิให้เขาโอนเงินมาให้เจ้าของ เกี่ยวหยังบัดนี้ คุณรู้จักคุณเบนสวัสดีค่ะ เกี่ยวอีหยัง <coughs> เกี่ยวอะไรอ่ะ แต่เรารู้สึกว่าจะขอทุกเม็ด ขอทุกโอกาส ขอทุกวาระ <laughs> ขอทุกหยด <laughs> ขออหยัง ขอกระดอกกระเดี้ย เออ นะ คือไม่มีการที่จะให้ใครเลยอะนะ เออ นะ ฟังดูแล้วนี่ขอทุกเม็ด ขอทุกดอก <laughs> ไม่ว่าจะวาระไหน วาระของตัวเองหรือวาระของคนอื่น <laughs> กูเอาหมด <laughs> โอ้ เนาะ นะ เออ แม่นปะไร <coughs> นะ เออ ป้าวิไล <laughs> ค่ะ นะ การที่มีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นเพราะแบบนี้เองใช่ไหม เป็นเพราะแบบนี้เองใช่ไหม ที่มีชีวิตที่ดีขึ้น คนที่โอนก็ใจดีคัก แม่นค่ะ เออ เอา พี่นิ่มนวล มันก็เป็นตาโอนให้อยู่เด้ คำเว้า คำพูดคำจา มันประดิษฐ์ประดอย มัน อู้ย มีวาทศิลป์เด้อ เออ เขาเรียกว่าใช้คำพูดที่เล่นทีเล่นทีจริง ได้ก็ดี ไม่ได้ก็งอน อ้างสารพัดให้คนเห็นใจหลังบ้าน เว้านะ เฮ็ดทำทีเป็นเว้าเล่น แต่กูเอาจริงอะนะ พูดเล่นแต่กูเอาจริงอะไรประมาณเนี้ย ใช่ไหม เออ พี่โสพลสวัสดีค่ะ พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ ยังมีวันเกิดเนาะ <laughs> มีวันตุยก็มีวันเกิดแล้วเนาะ <laughs> นะ สร้างโอกาสในการขอได้ทุกวัน ค่ะ พี่แอนสวัสดีค่ะ นะ เออ การที่ออกมาพูดอวดอ้างคนว่าตัวเองได้ตัวเองมีนี่คือได้มาจากการกระทำแบบนี้ใช่ไหม ภูมิใจเนาะ เออ มาพูดข่มคน มาพูดข่มชาวบ้าน พูดข่มเพื่อนฝูงว่ากูมีนั่นกูมีนี่ ที่แท้ที่จริงแล้ว เบื้องลึกเบื้องหลังคือได้มาแบบนี้เองเหรอ โอ้ เนาะ ภูมิใจไหม ทุกวันนี้ความแตกแล้วภูมิใจไหม <laughs> ส่วนกูนี่แบบว่า พอรู้เรื่องว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงได้มานี่ได้มาจากการไปขอทานหลังบ้าน หรือว่าไปขอความเห็นใจ พูดคุยหลังบ้านหลังไมค์กับคนและได้มาแบบนี้ อู้ เรารู้สึกว่าสมเพชอ่ะ ไม่มีกำลังที่จะทำมาหากินเหรอ เออ นะ เอาจริงๆ แค่เสียงมันยังไม่อยากได้ยินค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โสพลนะคะ ได้มาจากการขอทานไง ค่ะ เขาไม่ให้ก็ทำเป็นงอน เออ งอนแหละค่ะ ค่ะ เป็นอันศูนย์รวมจักรวาลค่ะ ทุกคนต้องงอต้องงึดค่ะ เออ ถ้ากูงอนแล้วทุกคนต้องงอกูค่ะ นะคะ เออ นะ เอ้ย สำคัญเจ้าของคัก เออ เพราะว่าอะไร เพราะทุกคนที่เข้าหาน่ะ หวังผลประโยชน์ค่ะ หวังผลประโยชน์ หวังชื่อเสียง หวังแสงค่ะ สวัสดีค่ะพี่วันเพ็ญนะคะ พี่เพียงฟ้าสวัสดีค่ะ หน้ามืดบ่จัก อายเนาะ อีนี่ เอ้ย หนูจังว่าอยู่ เอามาอ้างว่า เออ กูมีขี้ดิน กูมีเฮือนสองหลัง กูมีรถ ไม่แน่นะ รถสี่ประตูอันที่ขับ อันขับโก้โก้อยู่ทุกวันเนี้ย อาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลัง หลังบ้านหลังไมค์นะ <laughs> ภูมิใจค่ะ เหลืออีกไม่กี่งวดก็จะจบแล้วค่ะ เออ จะส่งงวดใช่ไหมเจ๊เล็ก เราส่งมาเหลือไม่เท่าไหร่เองค่ะ พอส่งงวดเสร็จก็ลูกสาวก็เข้ามหาลัยพอดีค่ะ ว่าซานเด้ เออ วางผลประโยชน์ เสียเงินเป็นล้านเลยเหรอ หวังผลประโยชน์ <laughs> ไผหวังก็ไผ ต่างคนต่างอ่านกินกันจังซี่เหรอ เออ คนที่เสียเงินเขาก็มาอ่านกินผลประโยชน์เหรอ แต่ว่ารู้สึกว่าเราจะไม่เห็นผลประโยชน์กับคนที่เสียเงินเลยนะ ว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรนะ หรือเขาอยากได้แค่หน้าเหรอ หรือยังไง อ๋อ ใช่ไหมพี่คนใต้ <coughs> มันพอสรุปเลยเนาะ บิ๊กจ่ายให้ใช่ปะ อันนี้เราก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวความมันก็แตก ความลับไม่มีในโลกค่ะ เอาจริงเลย ความลับไม่มีในโลก เดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อย เราจะรู้เองว่าที่มาที่ไปของรถสี่ประตู ที่มาที่ไปของที่ดินตรงแปลงนี้ ที่มาที่ไปของที่ดินแปลงนั้น ที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้ <laughs> ที่มาที่ไปของบ้านหลังนั้น มันเป็นมายังไงนะคะ ค่ะ มึนเกินตา <laughs> หาง ใช่ หางจะโผล่นะคะ คุณกู้สวัสดีค่ะ คุณปานีนะคะ โอ้ย ข่อยเสืออายเด้ อาย อายอย่างนี้น่ะ เออ แต่อีนี่ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย เออ ป้าถูกลอตเตอรี่จ้า ดีใจนำ หนูสลด เออ น้ำมันวันละพัน ยางแตก ยางแตก ยังเอานำเขาอีกบ่ ทั้งค่าน้ำมันทั้งค่ายางแตก โอ้ย มึงสิมีรถไปเฮ็ดหยัง คันว่ามีแล้วไปขอผู้นั้นผู้นี้ปานนั้น เงินเติมน้ำมันก็ยังเอากับผู้อื่น โอ้ยเนาะ เออ แม่นบ่ ตรวจสอบ สอบสำก็รู้ น่าจะมีคนเล่นอยู่นะ เนาะ น่าจะให้สำเข้าไปอยู่นะ ป้าแมวสวัสดีค่ะนะคะ คุณนิพา หน้าที่ที่อยู่มันใหญ่ไม่พอ หน้าที่มีอยู่มันใหญ่ไม่พอ โอ้ย หน้าใหญ่ค่ะ หน้าใหญ่ มีเงินมีคำ ท้องกับว่าเป็นกิโลเป็นขีด เกลียดตั้งแต่วันที่ลูก ค่ะ ยิ่งกว่าคอ <laughs> แมน <laughs> มันแหละยิ่งกว่าอีหลีเด้ เราก็ไม่นึกว่าคนบ้านนอกคอกนา ที่เป็นคนบ้านเกิดเดียว บ้านเกิดเมืองนอนเดียวกันนะ จะเป็นขนาดนี้ ข้อยก็บ่เคยคิด บ่เคยฝันว่า คนบ้านเดียวกัน หรือว่าคนอันเกิดในภูมิลำเนาด้วยกันนี่ เดียวกันนี่ จะเป็นได้ขนาดนี้ และก็เป็นคนที่ไม่รู้สึกอะไรกับการกระทำของตัวเอง กูบ่ผิด กูบ่ได้ขอ ให้มาเอง ให้โดยเสน่หา ว่าซั่น เออ